บ้อบบี้ บ้อบบี้ ตื่นได้แล้ว บ้อบบี้เอ้ย บ้อบบี้
จัดเตรียมของมั่นหมาย
บ้อบบี้ ตื่นได้แล้ว
ขอแม่นางอิงเหลียน
นอนแต่กับไอ้เต่าอยู่หั่นล่ะ
ที่นางเอาเม็ดพลังมา
เอ้ย หมาขี้คร้าน หมาขี้คร้าน บักบ้อบบี้ หมาขี้คร้าน ตื่น ตื่นบ่ตื่น ตื่น ตื่น ตื่นบ่ ตื่น ตื่นนะเนี่ย ตื่นบ่ เอ้ย นอนเป็นชั่วโมง นอนกับเต่า อยู่กับเต่าไปเลย บ้อบบี้ อยู่กับเต่าไปเลย อยู่กับเต่าไปเลย กดผมแหละผมแค่แดด ผมแค่แม่ดี ตาย ตาเหลือก คือนอนท่านี้ กูตา กูสีง่วงไร เห็นแต่ตาขาว สุภาษิตที่ว่า ขี้ขลาดตาขาว แกล้งตาขาวเลย แกล้งตาขาวเลย เฮ้ย สภาพหมานอน นอนหงายท้องปังงัง หงายท้องปังงัง หงาย ตื่น ตื่นมาแล้วแล้ว อ้าปากเลย บ่ได้บอกให้อ้าปากเลย กวนผมหลายนะแม่ หลายเทื่อแล้วเด้อ ตั้งแต่พาโทง พาลกโทงไปว่ายน้ำ ตื่นบ่ ตื่นบ่ตื่น ตื่นหรือบ่ตื่น ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ตาขาวอีกแล้ว มันคือตาขาวดีแท้ โอ้ย โอ้ย ถ่ายรูปเขาก็ว่าหมาตายได้เลยเด้อนี่ หมาก็ตายแล้ว เหลือแต่ตา หมาตายแล้ว บักบ้อบบี้ตายแล้ว อุ้ย